สวัสดีค่ะ พี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ช่อง SASI STYLE CHANNEL ทุกคนเลยนะคะห่างหายกันไปนานค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ อี พี แรกนะคะ อี พี ที่หนึ่งนี้นะคะแอดจะมาวางเป็นเลขติดบนนะคะ ทุกคนค่ะเลขติดบนในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะ ขึ้นต้นปีนี้นะ เดี๋ยวแอดจะมาวางเลขติดบนให้เนาะ วางเลขติดบนให้ทุกคนหลังจากที่แอดไม่ได้มาวางตรงนี้นะ บางครั้งแอดไปลงหน้าเพจนะ ทุกคนถ้าแอดไม่ได้ลง YouTube ทุกคนอย่าลืมไปดูที่เพจนะอ่าบางครั้งไม่มีเวลามาลงให้ทุกคนแอดไปลงที่เพจให้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดเลยก็คือในกลุ่มนะคะ ใครที่สั่งซื้ออ่าแฟ้มเก็บสูตรยี่กีไปนะคะแอดส่งให้หมดทุกคนแล้วนะคะ ตอนนี้ว่างแค่สองเล่มนะคะ รอบใหม่จะมาอ่ากลาง น่าจะกลางเดือนนะคะ ใครที่ยังอยากได้สมุดยี่กีอยู่นะคะ สามารถแอดไลน์ทักมาหาแอดมินได้เลยนะ แอดมินส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วก็แอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทักถามแอดมินได้นะ ตอนนี้ยังว่างอยู่สองเล่มนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดฝากคำเตือนก่อนค่ะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะคำเตือนต้องฝากไว้ทุกๆคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่อยาก สั่งซื้อเข้ากลุ่มนะคะแอดลิงก์ไลน์ด้านล่างไปนะคะ ถ้าทุกคนแอดไปเฉยๆไม่ทักแอดมินไม่สามารถเห็นข้อความทุกคนได้เนาะก็ต้องทักหาแอดมินด้วยนะคะ ต้องการอะไรยังไงพูดคุยกับแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมินตอบไปนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นแอดตอบเองนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นแอดมินนะ แต่ในกลุ่มแอดดูแลเองนะคะนานๆทีจะมีแอดมินเข้าดูแลนะคะ อ่ะโอเค แต่บอกก่อนนะคะว่าในกลุ่มไม่มีวางยี่กีนะคะ ยี่กีก็คือจะเอา แฟ้มเนี่ยใครมีแฟ้มก็สามารถเอาแฟ้มเนี่ยไปไปใช้งานได้เลยนะคะ แต่ว่าในกลุ่มจะมีแค่หุ้นรายวันนะคะ หุ้นแล้วก็หน่วยเราปกตินะคะ แล้วก็จะมีสูตรสิบเก้าสูตรรัฐบาลไทยลงให้นะคะ แต่ว่ารอบนี้น่าจะมากกว่านั้นแอดกำลังทำนะคะ ที่จะลงให้ทุกคนเพิ่มเติมเนาะในกลุ่มนะคะ กลุ่มจะมีสองกลุ่ม กลุ่มไทยแล้วก็กลุ่มนอยลาวหวยหุ้นนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสมาชิก วี ไอ พี ได้เข้าสองกลุ่ม แต่ถ้าทั่วไปจะได้เข้าแค่กลุ่มเดียวนะคะ คือกลุ่มกลุ่มรวมนะคะ ถ้าใครเป็นสมาชิก วี ไอ พี จะมีกลุ่มรัฐบาลไทยเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เลขติดบนที่แอดจะให้ในงวดนี้นะคะ ก็คือ สี่ ห้า หก นะคะ กันพลาดก็คือ สาม นะคะ มั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ ไม่ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบตัวไหนนะคะ อ่ะ จริงๆเอาแค่อย่างนี้ไปก็ได้นะคะ ทุกคนให้เน้นด้านบนเลยนะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวเน้นเลยนะคะ อันนี้คือเน้นเลยนะ ให้ดูเลขติดบนด้านบนนี้เป็นหลักนะคะ ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นแอดที่ทำเพิ่มเติมมาให้ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่นะคะ ในเลขที่แอดจับมาให้ตรงนี้นะคะ อ่ะ เริ่มจากสี่เลยนะคะ ว่าสี่จะมีตัวไหนที่มีโอกาสน่าจะมามากที่สุดในสูตรของแอดนะคะ อ่ะ สี่นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะ สี่นะคะ ก็จะมี สี่ศูนย์ เห็นไหมคะ เยอะนิดนึงนะ โอเค ก็จะมี สี่ศูนย์ นะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ นะ ใครชอบเบิ้ล <coughs> สี่สอง สี่เก้า สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า นะคะ อ่ะ ชอบตัวไหนนะคะ ต่อมาในตำแหน่งเลขห้านะคะ ห้า ก็จะมี ห้าเก้า ค่ะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่ง อันนี้ยังไม่กลับนะทุกคน ถ้าสมมติชอบ สี่ศูนย์ นะ สมมตินะก็ซื้อ ศูนย์สี่ ด้วยนะคะ แต่เน้นที่บนกันที่ล่างนะคะ แต่เน้นไปเลยบนนะคะ ต่อไปก็คือ ห้า ห้าแปด ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่ เป็นตัวกลับนะคะนี่นะคะ เป็นตัวกลับ ต่อมาคือเลขหกนะคะ เลขหก เลขหกนะคะ ก็จะมี หกแปด หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกเจ็ด อ่า หกเก้า แล้วก็ หกสาม นะคะ หกสาม ต่อมาก็จะเป็นชุดกันนะคะ กันพลาดของเรา กันพลาดก็คือเลขสามนะคะ กันพลาดก็มาบ่อยนะคะทุกคนค่ะ ในนี้คือสามารถมาได้ทั้งหลักสิบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะมาได้หมดนะคะสามหนึ่งค่ะ อ่า สามสี่ค่ะ สามห้าเป็นตัวกลับนะคะนี่ประหยัด ชุดไปอีกนะคะสามห้าสามสามเบิ้ลค่ะชอบเบิ้ลจัดได้เลยเนาะ สามศูนย์สามสองแล้วก็สามหกตัวกลับนะคะก็ดูแล้วก็ไม่เยอะนะคะ มีตัวชอบตัวไหนบ้าง นะคะลองเลือกดูเนาะอ่ะรอบนี้แอดอาจจะไม่ได้ วงตัวเน้นให้นะให้ทุกคนไปพิจารณาดูเองเนาะในงวดก่อนลืมให้ทุกคนดูนะคะอันนี้ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะใครมีตัวไหนจะตัดนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมค่อยว่ากันไปนะคะเดี๋ยวอาจจะมาเขียนเลขดับให้ด้านล่างอีกสามสิบชุดนะคะก็คือในสามสิบชุดนี้ก็คือให้ทุกคนกันพลาดไว้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่า หลายๆครั้งที่แอดเขียนเลขดับให้มันก็ ก็คือช่วยประหยัดต้นทุนทุกคนไปอีกนะคะทุกคนค่ะด้านล่างนะเดี๋ยวมาดูงวดที่ผ่านมาก่อนแอดไม่ได้ลงให้ทุกคนดูนะอันนี้แต่ลงในกลุ่มนะคะเป็นชุดเต็มบนเจ็ดสิบชุดเนาะนี่ที่แอดลงให้งวดก่อน สิบเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด นะคะนี่ก็ลงให้ทั้งหมดเจ็ดสิบชุดตรงนะคะแล้วแอดก็ตัดให้ตัวที่แบบคาดว่าน่าจะไม่มาอีกนะคะก็ตัดไปกี่ชุดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบชุดเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ห้าสิบชุดเองที่มีโอกาสมาในบนอะไรเงี้ยค่ะตรงๆห้าสิบชุดที่แอดตัดแล้วมันเหลือนะ นี่ ออกอะไรนะ เก้าเจ็ดเก้า เก้า เก้าเจ็ดเก้า ใช่ไหมเก้าเจ็ดเก้านี่ เห็นไหมไม่ใช่ตัวตัดแอดก็คืออยู่ในห้าสิบชุดตรงๆนะบนเนี่ยเนี่ยทุกคนเอามาเทียบได้นะคะ แต่ถ้าสูตรหลุดก็หลุดแต่ที่ผ่านมาหลุดแค่สองรอบและแอดบอกเคยบอกว่าแอดจะไม่ทิ้งสูตรค่ะมันก็เข้าต่อเนื่องมาทั้งหมดต่อเนื่องอีกสามงวดนะคะก็คือยังไม่พลาดเลยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับชุดนี้อ่าแต่พวกนี้แอดจะไปลงในกลุ่มนะคะแต่ อ่า คลิปนี้ก็จะลงไปเลขติดบนให้ก่อนค่ะนี่นะคะในงวดก่อนนะนี่ยังไม่ได้เฉลยทุกคนเลยคือเก้าเจ็ดเก้าเนาะ เก้าเจ็ดเก้าก็ให้เหมือนเดิมนะคะส่วนกันที่เก้านะคะอ่ะนี่ก็จะมีตัวเด่นให้ที่เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะตัวนี้ก็ตัดเป็นตัวที่แอดตัดออกนะคะ อ่ะก็จะเหลือไม่กี่ตัวแล้วก็เป็นตัวเด่นที่แอดวงให้ด้วยนะคะในกลุ่มที่แอดชอบชอบเลยก็จะมีเก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะคะก็ในกลุ่มที่เป็นตัวที่แอดตัดให้แล้วนะคะก็คือเก้าเจ็ดมีในกลุ่มก็ได้ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับใบดำนี่ก็คือเข้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตรงนี้นะคะต้องกลับด้วยนะเพราะว่าแอดไม่ได้ปักไว้เนาะไม่ได้ ปักหลักสิบหลักหน่วยเนาะต้องเอาไปกลับด้วยนะคะอืม เก้าเจ็ดเก้า หลักทั้งหลักร้อยหลักสิบเลยสำหรับ อ่ะพวกนี้ก็คือสามสิบชุดตรงก็คือเอาอยู่นะคะผ่านสามสิบชุดนี่มีในนี้ก็คือตัดทิ้งเลยมีสองงวดที่หลุดไปที่แอดบอกนะคะคือหลักเอ่อเลขติดบนเนี่ยไม่ไม่ได้หลุดนะแต่มาหลุดตัวที่แอดจับคู่ให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าใครได้เลขติดบนไปแบบนี้แล้วนะคะให้ไปจับคู่เองได้เลยชอบตัวไหนจับได้เลยแต่นี่ก็คือเป็นแนวทางเพิ่มเติมที่แอดเอามาให้ทุกคนได้ตัดสินใจนะคะอ่ะ แอดเคยให้ดูแล้วแหละว่างวดไหนที่มันหลุดไปนะคะแค่สองงวดแล้วมันก็เข้าติดต่อกันมาอีกสามงวดนะคะนี่นะคะอ่ะเลขติดบนนะคะเนี่ยดับสามสิบชุดก็ ตัดทิ้งพวกนี้ก็คือ ทำให้เราตัวเลขน้อยลงนะคะ ในการตัดเลขดับนะคะแอดเอาเลขดับมาแล้วใช่ไหมแอดก็เลยมาทำเลขเจ็ดสิบชุดให้ดูนะคะโดยที่ตัดตัวที่แอดคิดว่าน่าจะไม่มาออกนะคะมันก็จะเหลือห้าสิบชุดแบบนี้นะแต่งวดนี้น่าจะไม่มีตัวตัดนะคะเพราะว่ามัน เอ่อ สูตรมันแบบไม่มีตัวตัดนะคะรอบนี้ เก้าเจ็ดเก้าแล้วงวดก่อนอะไรนะห้าสี่สี่ <laughs> ไปหลักร้อยนะคะสำหรับงวดนี้ ห้าสี่สี่เลขห้าไปหลักร้อยนะคะแต่ เลขดับของเราเอาอยู่นะคะเนี่ยสามสิบชุดเนี่ยเอาอยู่เนาะ ห้าสี่สี่เห็นไหมชุดที่ห้ามันมาเป็นคู่โต๊ดนะคะเนี่ยตรงนี้ มาคู่โต๊ดนะคะสำหรับเลขห้าก็ถือว่าเลขติดบนเราก็ไม่ได้หลุดนะคะก็ไปหลักร้อยอยู่นะคะไปที่เลขโต๊ดแล้วก็เนี่ยเห็นไหม สามสิบชุดตรงไม่มีสี่สี่ก็แสดงว่าดับอยู่นะคะ ดับอยู่เพราะฉะนั้นมันก็มีสี่สี่อยู่แล้วที่จะต้องเป็นเลขที่ต้องมาเนาะสามสิบชุดก็อยู่ในเจ็ดสิบชุดที่มีสี่สี่นะคะแล้วก็ย้อนไป งวดนี้มันออกอะไรอะเจ็ดห้าเจ็ดเนาะ เนี่ยไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูด้วยหรือว่าลงไหมงวดนี้ไม่รู้นะ เจ็ดห้าเจ็ดตรงไหนล่ะนี่มีทั้งเจ็ดมีทั้งห้านะคะมีทั้งเจ็ดมีทั้งห้า เจ็ดห้าเจ็ด อา สามตัวเลยนะคะเห็นไหมพลาดยากมากสำหรับเลขติดบนแอดนะคะในกลุ่มรีบเอาไปดูเลยวันนี้แอดจะลงแล้วนะในกลุ่มอะลงใบดำให้ทุกคนนะสำหรับในกลุ่มแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดแล้วไม่มันไม่ใช่ตัวที่แอดอ่ะ อันนี้ไว้นะทุกคน นี่นะ อ่ะมาตัวนี้นะไม่ใช่ตัวที่แอดวงไว้นะนี่ ไม่ใช่ตัวที่แอดวงไว้แต่มาตัวนี้นะคะเจ็ดห้าเจ็ดนะคะ นี่ ตรงนี้ด้วย มาทั้งสามตัวเลยเนาะอันนี้ อ่ะ ถ้าคู่แอดจับตรงนี้มานะเลขดับก็เอาอยู่อีกเช่นเคยทุกคนนี่แล้วสามสิบชุดตรงตรงนี้นะแอดก็ตัดให้อีกนะที่มันมีโอกาสที่จะไม่มาเลยก็คือตัดลงไปอีกนะเนี่ย ก็ดับอยู่เลยนะเนี่ยดับอยู่เลยนะคะก็แค่นั้นเองนี่เห็นไหมเข้าเข้าตลอดเลยศูนย์เก้าเจ็ดเห็นไหมเลขติดบนเห็นไหม แต่ว่างวดนี้ที่แอดบอกว่ามันมันแอดจับหลุดอะ แอดจับหลุดนี่แต่ว่าเลขติดบนแอดไม่พลาดแอดจับหลุดนะมันทำให้เลขดับเนี่ยมันมันมาออกตรงที่เลขดับนะคะสองงวดติดแอดให้ดูอีกก็ได้ แอดจำได้นี่เห็นไหมสูตรเก้าเนี่ยแอดจับให้ผิดแต่เลขติดบนยังอยู่นะคะนี่ก็คือแบบนี้เลยให้ทุกคนดูย้อนหลังเรื่อยๆเลยมันมันไม่พลาดจริงๆนะคะเนี่ยห้าก็ยังมาเนี่ยห้าหนึ่งเนี่ยเห็นไหมนี่เลขดับก็เอาอยู่นะคะทุกงวดเพราะฉะนั้นงวดนี้ให้ทุกคนพิจารณานะคะแอดคิดว่าสูตรแอดเนี่ยไม่พลาดยากมากไม่ไม่ไม่บอกว่าไม่พลาดดีกว่าพลาดยากมากนะคะให้ทุกคนพิจารณาดูเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะอ่าเลขติดบนได้สูตรนี้ไปก็คือแบบ ทุกคนหากินง่ายแล้วนะคะใครมีเลขที่มัน โผล่ออกมานอกเหนือจากนี้ก็คือตัดทิ้งได้เลยเนาะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาดูแล้วกันนะคะแล้วแอดก็จะ เขียนเป็นเลขดับให้นะคะเลขดับสามสิบชุดเหมือนเดิมนะคะ เลข ดับ บน ตรงตรงสามสิบ ชุดนะคะสามสิบชุดนะคะมีตัวไหนบ้าง อ่ะศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์เบิ้ลนะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะ ต่อไปนะคะ สองแปด แปดสอง สองแปดแปดสอง แปดสาม สามแปด แปดสี่ สี่แปดนะคะ อ่าต่อไปก็ จะเป็น สองเก้าเก้าสองนะคะ สองเก้าเก้าสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเก้าเก้าสาม สามเก้าเก้าสามนะคะ สี่หกหกสี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ ห้าห้าเบิ้ลนะคะ ห้าห้าแล้วก็ ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็หกหกนะคะ ต่อไปนะคะ เจ็ดสามมีแล้วเจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าโอเคแปด แปดสอง แปดสามแปดสี่ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามโอเคครบสามสิบอย่างสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบโอเคสามสิบชุดตรงนี้นะคะ อ่ะสามสิบชุด อืมลองพิจารณาดูนะคะทุกคนค่ะ
ถ้าเป็น พี พี
ที่แอดคิดว่าน่าจะไม่มีเลยนะก็จะมี
แต่ผมไม่อยากให้มันเกิดปัญหา ฉะนั้นเอา พี พี นี่แหละแต่อยู่ในระบบ บัญชี
นี่นะ ให้ทุกคนพิจารณาดูอีกรอบนะคะ
อ่าเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรามาจัดการร่วมกัน ตรงเนี้ยก็ก็ถือว่าเอางี้ ตรงเนี้ยผมถือว่าไม่มีใครผิดหรอกเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มกัน แต่ทีนี้
โอเคนะคะทุกคนค่ะ นี่ อ่ะให้แคปเลขดับไปก่อนนะคะแอดคิดว่าน่าจะเอาอยู่แหละนะคะทุกคนค่ะนี่น่าจะเอาอยู่เลยนะคะนี่แล้วก็ตัวเด่นๆของเราคือแบบนี้ อ่ะถ้าจะหรืออยากเอาเจ็ดสิบชุดไหมอ่ะ อันนี้มันกี่นาทีแล้วทุกคนถ้าทุกคนจะเอาเจ็ดสิบชุดอีกก็คือ ให้ทุกคนทำอย่างนี้ดีกว่านะคะอันนี้ก็คือตัวเด่นของเราเนาะสมมติว่าสี่ ห้า หก สามเนี่ยเป็นตัวเด่นของเราแล้วนอกเหนือจากเจ็ดสิบชุดเนี่ย อ่ะ ก็คือจะเป็นอ่ะ อ่านอกเหนือจาก สามสิบ ชุดเนี้ยเจ็ดสิบ ชุดหลังก็จะเป็นตัวเด่นทั้งหมดนะคะ เด่นสัก เจ็ดสิบเปอร์อ่าสัก ห้าสิบ ก็ได้นะคะห้าสิบ พวกนี้ก็เอาเพิ่มไปอีกก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเด่นสุดๆนะคะ ให้ทุกคนดูไว้ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักลิงก์แอดไลน์ไปนะคะ วันนี้แอดจะลง เป็นใบดำให้เนาะก็คือจะมีเลขวิน วิธีเล่นของแอดเลยนะ ให้ทุกคนเน้นรูด แล้วก็เน้นวินนะคะ ใครอยากจะจับเพิ่มเติมก็ แล้วแต่นะคะ แต่ที่แน่ๆให้เน้นวินกับเน้นรูดเลยนะสำหรับใบดำของแอดนะนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่ผ่านเข้ามาดูจนจบคลิปก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ รับโชครับลาภกันเต็มไม้เต็มมือเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ